บรรยากาศยามแลงครับที่ตลาดนัดท้ายเมืองจังหวัดนครพนมครับ แลงวันเสาร์พี่น้อง5 โมงแลงครับ อาหารไทยนครพนมครับพี่น้อง ปลาแห้งแล้วก็มีหูหมูครับ ปลาเผาครับ ชุดละ120พี่น้อง
ตัวใหญ่ๆเลย
หน้าฝนเลาะริมโขงนครพนมครับเบิ่งธรรมชาติและก็หากินอาหารแซ่บ ตลอดริมโขงนะครับทั้งถนนคนเดินตลาดนัดไทยลาวและก็ตลาดนัดท้ายเมืองนครพนมครับ ขาหมูพี่น้องอันนี้ ข้าวขาหมูครับ โอ้พี่น้องครับร้านขายปลาน้ำโขงครับ ปลาบางบานโลละ120พี่น้องตัวบ่ใหญ่เลยครับ ตัวบ่ใหญ่แม่นี่
ปลาบานน้ำโขงจ้า
ใหญ่ขนาดเลยพี่น้องครับ ปลาบางบานเนาะไอ้เนาะ
ค่ะ ปลาโจกเขียวคนเอิญ
ครับปลาโจเคียวหรือว่าปลาบักบานเนาะเอิ้นกันเนาะภาษาท้องถิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่พี่น้อง ปลาน้อยก็มีครับสำเร็จแล้วครับพี่น้องปลาเอือบ
60 บาทจ้าจานน้อย
อ๋อจานละ60 บาทครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นในช่วงหน้าฝนที่ตลาดนัดท้ายเมืองจังหวัดนครพนมครับ ตั๊กแตนครับร้านนี้ครับพี่น้อง ตั๊กแตน แตงกวาครับร้านนี้ครับ ทางขวามือเป็นผักพื้นเมืองครับผักปังแล้วก็มี ใบอีเลิศครับร้านนี้ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องบรรยากาศครับมื้อนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ ขนมพี่น้องแล้วก็มีพวกลาบครับ สำหรับตลาดนัดท้ายเมืองนครพนมนี่จะมีทุกแลงวันอังคารครับ แลงวันเสาร์ครับพี่น้อง ตลาดนะครับ ข้าวต้มหมู 10บาทพี่น้องครับสวัสดีครับได้อย่างเนาะครับเมื่อกินครับ
อ้าวยูทูบเบอร์ หลายอย่าง
ได้อย่างเนาะโอ้ทำมะเขือทำมะถั่วเนาะครับ <laughs> อาหารธรรมชาติครับโอ้เห็ดปวกพี่น้องครับ จานที่บาทใครไม่ค้าชิ้นนะนี่100 บาทเนาะจานละ100ครับเห็ดปวกพี่น้อง เอาครับซื้อซอยจานหนึ่งครับ เอาจานหนึ่ง100 บาทเนาะ ย่างมันบ่ครับนี่เนาะ เห็ดปวกหน่อไม้ต้ม20 บาทพี่น้องหน่อไม้ยังครับอันนี้
หนูมากิมซุงจ้า
หน่อไม้กิมซุงเนาะ ข้าวต้มพี่น้อง10 บาทข้าวต้มหมูนะ
ต้มหมู10กล้วยถั่วดำ
ครับ ช่วงนี้เราหากินเห็ดปวกพี่น้องช่วงนี้นะ ยามมันหรือสัยามนี้มันหลายออกหลายนะขายกับบ่แพงพี่น้องจานละ100 บาทครับ แตงโมมันแก้วครับถุงละ20 บาทพี่น้องมันแก้วครับนะ โอ้พี่น้องครับหอยใหญ่ครับพี่น้องเนื้อใหญ่เลยครับ
จ้า
ปลาหอยน้อยใหญ่เนาะครับ
ครับ
โอ้พี่น้องหอยใหญ่พี่น้องเอ้ย
เลือกเอาตัวใหญ่บ่ครับ
หอยใหญ่ เนื้อใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ข้าวโพดต้มครับ อันนี้ขายยังไงครับพ่อค้าครับ เอาถุงหนึ่งครับ เอาถุงหนึ่งครับ ข้าวโพดต้ม20 บาทพี่น้อง หอมๆพี่น้องเอ้ย แบบสดก็มีแบบต้มสุกแล้วก็มีครับ
มีแบบซุปแบบต้ม
ครับ
สดก็มีจ้ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยฟักงามเนาะไหมค้าเนาะ
จ้า ตักมานี่ละจ้ะมันหนักฮ้อนเอามันเลยเหลืองเหลืองเบิ่งคือมันแก่แต่บ่ได้แก่
อ๋อครับผม นี่พี่น้องครับพ่อค้าเพิ่น
ตอน 80เนาะ
ต้มแบบสดๆเลยพี่น้องฮ้อนๆในหม้อเลยครับเต็มหม้อเลยครับพี่น้องนี่ ครับ ครับ โอ้พี่น้องบรรยากาศคักขนาดเลยวันนี้คนมาหาซื้อน้ำกินกันหลายเด้ครับพี่น้อง วันเสาร์จะเป็นตลาดน้อยวันอังคารจะเป็นตลาดใหญ่ครับที่ ตลาดนัดท้ายเมืองนครพนมครับทางขวามือเป็นร้านขายหน่อไม้ กบน้อยครับร้านนี้ครับช่วงนี้กบใส่เบ็ดพี่น้องหลายๆได้นี่ กบน้อยพี่น้อง
จับเองค่ะจับเอง้
โอ ครับพี่น้องหลายเนาะครับเนาะกบเนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
โอ้บ้านเฮาจ้าเนี่ย
กบบ้านเฮาหน่อไม้ครับพี่น้อง
หน่อไม้อันบงหวาน
อันนี้แม่นหน่อไม้บงหวานเนาะครับเนาะ
ค่ะ
หน่อไม้บงหวานครับ
คือเท่าไหร่จ้า แงะบ่มีเด้อสังแงะสังแงะ ที่ว่านอยู่ฝนตกอยู่เลย
เห็ดปวกครับ หอยแมงแคข้าวสารครับร้านนี้ครับดักแด้ครับ แมงจีนายแมงจีซอนครับพี่น้อง น้ำงามพี่น้องอันนี้ เพื่อขายจานละ50 บาทครับ ร้านนี้ครับพี่น้องศูนย์รวมอาหารพื้นบ้านของป่าตามฤดูกาล ผักขะเม็กผักกีบมาแล้วก็ หน่อไม้แล้วก็มีเห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับ ศูนย์รวมเครื่องแกงหน่อไม้ครับทั้งยานางทั้งผักพี่น้องแนวกินกับแกงหน่อไม้เห็นนะ ครับบรรยากาศครับ หน่อไม้สดครับ
จงก็เลยวางเลยหูไว้
อันนี้เป็นยังครับอันนี้
ก้อยหอยจ้า
ขายอยู่ไหนครับอันนี้
30 บาท
เอาถุงหนึ่งครับแม่ค้า
ลูกขาย
เอาก้อยหอย
หอยแซ่บๆจ้า
ครับ
แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้น
ครับเงินครับ ถุงละ30 บาทเนาะ
ขาวมากเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นยังครับแกงหน่อไม้บ่อันนี้
แกงหน่อไม้กับแกงขี้เหล็กค่ะ
อ๋อครับ แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กครับร้านนี้ครับพี่น้อง
หน่อไม้สด
ครับโอ้พี่น้องเห็ดละโงกก็มีครับมีอยู่ถาดหนึ่งพี่น้อง เห็ดละโงกดอกใหญ่นะพ่อค้าเนาะ
ครับผม ดอกใหญ่ครับ
นี่ครับ
ดอกสวยครับ
ครับ
ครับ 70,000 กีบครับผม
โอ้70,000 กีบเนาะ
ครับเป็นเงินไทย100ครับผม
<laughs> ครับผม เห็ดละโงกพี่น้อง
ครับผม
จานละ100 บาทครับ อันนี้มันยังครับอันนี้
อันนี้
หมกไข่ปลาเนาะครับเนาะไข่ปลายังครับอันนี้
มะไข่ปลาโจกค่ะ
เอาถุงหนึ่งครับหมกไข่ปลาโจก
30 บาท
30 บาทอะครับเงินครับ เป็นตาแซ่บเนาะไหมค้าเนาะ
มาเบิ่งลูกหมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาโจกพี่น้องครับนี่ครับ
อันนี้ลาบยังลาบเป็ด
ค่าขนาดเลยพี่น้องเลยนี่
ลาบเป็ดจ้า
ศูนย์รวมอาหารแซ่บของชาวจังหวัดนครพนมครับ เราหากินอาหารแซ่บในหน้าฝนแม่นปลาน้ำโขงหน่อไม้ แล้วก็เห็ดปวกกำลังออกหลายพี่น้องนี่ครับ ในถุงในกล่องแม่นเห็ดปวกมาเลยครับพี่น้องค่าขนาดเลยบรรยากาศขนาดนี้ สดๆเลยครับ ป้าพี่น้องเอ้ย เต็มถุงเลยครับพี่น้อง ถุงที่บ้านครับพ่อค้าครับ ถุงละ100เนาะ เห็ดปวกหมู่พี่น้องเอ้ย สุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับ
ทอดกรอบๆกินหัวมันกรอบ
มานครพนมหลอกกินเมนูอาหารแซ่บ สุดทางเลยพี่น้อง มาขายปลาส้มร้านนี้ทางซ้ายมือนะครับปลาส้มจาก ศรีสงครามครับปลาเอือบปลาแซ่บพี่น้องของดีของขึ้นชื่อของชาว บ้านท่าบ่อครับเพิ่นเป็นหมู่บ้านที่ผลิตปลาส้มขายและก็ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศพี่น้องอาหารแกงครับร้านนี้ครับ
10 บาททุกอย่างค่ะ เลือกเลยค่ะ10 บาทจ้า10 บาท
ของหวานขาย10 บาทพี่น้อง ถ้าเรามาถึงแลงวันเสาร์นี่พี่น้อง ที่ตัวเมืองนครพนมนี่เราสามารถย่างได้ทั้งตลาดนัดท้ายเมืองนครพนมแล้วก็ถนนคนเดินถนนเส้นหอนาฬิกาครับพี่น้องจะมีสตรีทฟู้ดอาหารแซ่บขายตลอดริมโขงเลยเด้ครับ ช่วงนี้กระแสฟีเวอร์มาเที่ยวนครพนมหลายแห่งพี่น้องโดยเฉพาะที่ริมโขงนครพนมองค์พญานาคแล้วก็ไปทาง ถ้ำนาคีที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาพี่น้องช่วงนี้คนมาเที่ยวหลายๆเด้ เพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูฝนแล้วก็เป็นการย่างป่าเที่ยวชมธรรมชาติ ที่มีความสวยงามโดยเฉพาะถ้ำนาคีพี่น้อง อาหารญี่ปุ่นครับ ซูชิครับ พี่น้องครับผมเจอเมนูแซ่บอีกแล้วครับทั้งปิ้งปลาปิ้งกบร้านนี้พี่น้อง คักขนาดพี่น้องเลยปิ้งปลาเพาะพี่น้อง ว้าสมบูรณ์ใหญ่ไหมนี่ เมนูอาหารแซ่บพี่น้องแม่ค้าครับเอาปิ้งปลาย่อนไม้หนึ่งครับ ปิ้งจะบาทครับ50 บาทเนาะ ปลายอนพี่น้องจะแซ่บแห้งครับ50 บาทต่อไม้มีทั้งปิ้งกบปิ้งเขียดปิ้งปลาย่อนปลานิลปลาเข็ง ปลาเพาะครับพี่น้อง50 บาท ครับ
มึงหักเกลือใส่เอามาจน เข้มบุเข้มซื่อๆมันเข้มเข้มมีได้
เนื้อวัวครับพี่น้องโลละ240 บาทธรรมชาติของป่าตามฤดูกาลช่วงนี้ครับเห็ดปวกกำลังออกพี่น้องครับ ฤดูกาลกินแกงเห็ดพี่น้องช่วงนี้นะลายแห้งครับพี่น้อง เห็ดปวกแล้วก็มีปลาแห้งด้านนี้ครับ แมงแคงข้าวสารพี่น้อง ตลาดวันนี้ก็ ของขายหลายพี่น้องโดยเฉพาะเมนูอาหาร ธรรมชาติพวกเห็ดปลาน้ำโขงก็มีครับผมนะครับพี่น้อง ปลานาง แล้วก็มีปลาบักบาน พี่น้องปลาแซบครับปลาย้อนครับแล้วก็เห็ดปวก แมงแคงตัวดำๆจะแมงแคงอย่างพี่น้องนี่นะนี่ ครับแมงแคงครับ โอ้พี่น้องร้านขายเห็ดดินเห็ดธรรมชาติครับข้างหน้านะเห็ดก่อเห็ดข้าวแป้งครับเห็ดรวม พี่น้อง ช่วงนี้เห็ดกำลังออกครับป้าเห็ดพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับ อันนี้เห็ดก่อแดงนะครับน้องไหมคะเนาะ เห็ดก่อแดงพี่น้องอันนี้เห็ดผึ้งวะเนาะไอ้เนี่ย เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดกำลังออกครับช่วงนี้นะ ทำงานพี่น้องเห็ด ช่วงนี้เต็มไปด้วยเห็ดปวกพี่น้องที่ตลาดนัดท้ายเมืองจังหวัดนครพนมครับพี่น้องเป็นจูมก็มีกำลังบานก็มีครับพี่น้องคักขนาดเลยนี่ โอ้ขันหลายพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ใหญ่ไข่ปลาใหญ่เห็ดก็ใหญ่เนาะไหมคะเนาะใหญ่ทุกอย่างเลยเนาะ
ปลาใหญ่หน่อไม้ใหญ่เห็ดปวกให้ญ่
โอ พี่น้องเอ้ย
เด้อมาซื้อเห็ดปวกเด้อ3 กอง 100ของบ้านห้อมไม่แต่แน่ใหญ่ๆขาย
นี่ครับ แถวบ้านหอมมาขายครับพี่น้องเห็ดก็ใหญ่ไข่ปลาก็ใหญ่หน่อไม้ก็ใหญ่ครับพี่น้องร้านนี้เห็นนะนี่ โอ้ข้างหลายพี่น้องไข่ปลาพี่น้อง
หอยก็ใหญ่
อันนี้ไข่ปลาพ่อเนาะไหมคะเนาะ
จ้าไข่ปลาพอจ้า
ไข่ปลาเพาะหน่อไม้กิมซุงครับร้านนี้ครับ
หน่อไม
สุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับ
้ไผ่ตรง
ครับ
หน่อไม้ไผ่ตรง
โอ้เห็ดพี่น้องเห็ดดอกบางอย่างเลยอันนี้เห็ดปวกตาบเนาะครับเนาะ
3 กอง 100ไอ้เห็ดปวก
ครับ
เห็ดปวกจ้า3 กองเลย
บรรยากาศครับพี่น้อง ก่อนฝนมาครับ5 โมงกว่าๆพี่น้องในการมาหากินอาหารแซ่บที่ริมโขง นครพนมครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปเลาะถนนคนเดินพี่น้องหากินอาหารสตรีทฟู้ด ที่ถนนเส้นหอนาฬิกาพี่น้อง ก็เจอกันด้วยครับ ขนมครกครับ อันนี้มกยังครับพ่อค้าครับ
ตัวนี้หมกสมองหมู
อ๋อหมกสมองหมู
ไก่ หมกหน่อไม้
ครับ ครับ หมกสมองหมูหมกเครื่องในไก่หมกหน่อไม้ครับพี่น้อง
หมกไข่ปลา
ครับ
ปลาทอดค่ะปลาทอดปลา
ปลาทอด
ครับ
ปลาร้าทรงเครื่อง
ปลาเด็กปลาอีตู้
อ๋อปลาแดกปลาอีตุก็มีเนาะ ปลาแดกปลาอีตุพี่น้อง นี่ครับครับบรรยากาศยามแลงครับสุดยอดแนวกินอาหารธรรมชาติอาหารแซ่บของชาวจังหวัดนครพนมจุดนี้ครับเรียกว่าตลาดนัดท้ายเมืองนครพนมครับมีทุกแลงวันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับวันอังคารจะเป็นตลาดใหญ่ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นตลาดย่อมๆแต่ก็มีของใครเขาเลือกกินอย่างหลายเลยพี่น้องครับ นี่คือสุดยอดอาหารของกินไทยจังหวัดนครพนมในช่วงฤดูฝนครับพี่น้องทริปนี้ก็ได้อาหารทั้งเห็ดปวกแล้วก็มีพวก มกไข่ป่าน้องอาหารแซ่บ ขายอยู่ตลาดคลองถมเลยครับพี่น้องแล้วก็มีก้อยหอยเซอรี่ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยครับแม่โขงออนทัวร์พาเที่ยวตลาดนัดท้ายเมืองจังหวัดนครพนมครับ